สวัสดีครับทุกทุกคน วันนี้เราจะไป วัด นครสวรรค์ วันนี้เราจะไปนครสวรรค์ วัดนนครสวรรค์
มาแตงเกิดที่ไหนครับ
น นครสวรรค์
ครับมาแตงเป็นเด็กนครสวรรค์ครับ
ผมคือเด็ก นครสวรรค์ครับ เนี่ยครับ
ว่า
วัด วัดนครสวรรค์
อ่ะฮะ
เนี่ยนัก วัดนครสวรรค์เนี่ย
โอ้สวยมากเลย
อืม มันเหมือนโบราณเลย พระพระ อืมนก นกพิราบเต็มเลย
นี่ครับที่ทำบุญ
เนี่ยครับที่ทำบุญนะครับ เพราะ
ครับ
นกนกพิราบนกพิราบนู่น
เห็นไหม รถ
เนี่ยครับ ที่ทำบุญนะครับ ที่ทำบุญ
พระเต็มเลย
อ๋อแม่หา แม่หายไปแล้ว
แม่ไปซื้อของครับ
อ๋อ พระ
หลังราคาไม่ใช่
พระ เนี่ยเนี่ยครับ ไปไหนต่อ
ปิดไหมอ่ะปิด
เนี่ยครับมี มันมีโบสถ์ตรงนี้ครับที่เราถึงเนี่ย แล้วก็มีรูปพระ รูปพระ เนี่ยครับ อันนั้นอะไรเนี่ยพ่อ
ระ ระฆังเฮ้ยไม่ใช่ระฆังไม่ใช่
ระฆัง ระ
ของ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 อ่าเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะครับ
ของของ ของ ดีเลยครับ
<laughs>
หนักอะ
ครับ ตีโดนโดนตรงกลางนะ เอาไปวางไว้เดี๋ยวจะโดนเชื้อโรค
โอ้ โอ้ โอ้ระฆัง
หายเออ
เนี่ยครับวัดเก่าเนี่ย วัดเก่าเนี่ย ตรงนู้นเนี่ยนู่น วัดเก่า วัดเก่า
ไปไปดูพระหันหลังให้กัน
อืม
อยู่ไหนไปทางไหนทางก็ได้ พระเก่า พระเก่าครับ
พระเก่าครับ
อืมพระเก่าเก่า
เนี่ยครับ
หมด
โอ้นะครับ
เราจะไปดูพระหันหลังให้กันนะครับ
ครับ เนี่ยครับ พระหันหลัง เนี่ย พระหันหลัง
อืมนี่ลูก
อันนั้นก็ด้วยครับ พระหันหลัง
ไหน ดูใกล้พระหันหลังให้กัน
เนี่ยครับพระหันหลัง อ่ะ อ่ะ ครับ
เข้าไป
พระหันหลังครับ
อืม
พระหันหลังนะครับ
อืม
พระหันหลัง
โบสถ์สวยมากเลย
อืม